สวัสดีครับเดี๋ยวมาเจอพี่นายสามช่าหน่อยโหแต่ลั่นๆนะผม นี่ฮะนายแอดมินสามช่าครับผมไปไหนมาพี่นาย
มาจากคลองแงะครับ
ฮะ
คลองแงะครับ
ของเงี้ยเอาเว้าไทยให้ซัดๆเดี๋ยว
คลองแงะครับ
ของเงี้ยของเงี้ย ไปไหนต่อครับเนี่ย
กลับโคราชนะครับ
กลับโคราช
บริษัท
อ๋อกับบริษัทนะโหแต่อย่างลั่นนะแต่ แนมยังลั่นปะ ได้อยู่ปะ
เก่าแล้วเนี่ยสีอ่ะ
เออไม่ได้เฮ็ดไหม เนี่ยเดี๋ยวไปดูแต่พี่นายนะแอดมินสามช่าผมนายเมืองปูนะ เดี๋ยวไปดูกันแต่แต่พี่เขาไว้ตรงไหน โอ้ยหม้อก๋วยเตี๋ยว โอ้หม้อมาเลยเลย นะโอ้โหนี่แต่พี่นายผมอยู่ข้างบน ขึ้นทางไหนได้วะเนี่ย เอ๊ะ นู่นแต่พี่นายนะอยู่ข้างบนนู่นนะ กี่ปากกับพี่นาย สองปากขอสักหน่อยสักหน่อย แต๊ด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 พอนะ โอ้โห โอ้อย่างลั่นนะผม เออ
ก็เปิดรถโอ้โห
ไปเดี๋ยวผมรีบไปขึ้นของพี่นาย
ครับ
ขอบคุณมาก เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ครับ
เจอกัน เดี๋ยวไปขึ้นของนัดเขาไว้ก่อนบ่าย
ขึ้นไป
ไอ้ของแปด
จะ
ไปลงไอ้เขาหินซ้อน ไปแล้วพี่นาย
อ่าผมจะทำอะไร
โชคดีครับผมเดินทางปลอดภัยพี่นาย <laughs> เดี๋ยวเราไปฟังสามช่าลั่นๆกันอีกสักครั้งครับผม สวัสดีพี่น้องสามช่าทุกท่านนะครับผมวันนี้มาเจอพี่นายครับพี่นายแอดมินสามช่านะเดี๋ยวมาฟังสามช่าเสียงแตรลั่นๆกันหน่อย ดันดันดัน มา อาจัดการ โอ้ชุดใหญ่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลั่นมากนะครับผมขอบคุณนะพี่นายสำหรับสนามชาครับผมแต่อย่างลั่นเลยนะ เดินทางปลอดภัยครับผม